อีกครอบครัวหนึ่งก็ happy เหมือนกัน แต่ก่อนจะ
ค่ะ
happy พี่เป๊กอุ้ยหลายๆคนก็ลุ้น
ครับ
นุ้ยนะเห็นรูปของอุ้มกับพี่บอลเนาะเออ
ค่ะ
พี่บอลเขาก็ยิ้มเนาะแต่หน้าอุ้มเนี้ย
<laughs> คือปวดไง
<laughs> แบบ
คือเดิมทีเนี่ย
ถ่ายรูปเนี้ยรูปเนี้ย
ใช่ คือปวดท้องปุ๊บ แล้วแบบไปโรงพยาบาลแล้วเห็นบอกคลอดง่าย คลอดเลยนะสำหรับคู่นี้คุณอุ้มลักขณานะคะแล้วก็พี่บอลกฤษณะนะน้องดิสนีย์นี่ก็ลืมตาดูโลกแล้ววันที่
ค่ะ ใช่ ถูกต้องอ่า
แปดเมษายนเหมือนกัน
ถูก ใช่แล้ว
ที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่พี่นุ้ยค่ะ
นะคะน้องดิสนีย์อันนี้คลอดธรรมชาติคือเขาบอกว่าอยู่ๆเนี่ยคุณแม่ก็ปวดท้องคลอดนะคะแล้วก็ไปโรงพยาบาลคือปวดปุ๊บคลอดปั๊บเลย
ค่ะ ค่ะ
นะกำลังลงรูปแบบเหมือนกับลูกกลับหัวอยู่อ่ะเออ
นี่ เนี่ย แล้วก็อันเนี้ยคลอดเรียบร้อยแล้วคือ
ใช่เก่งมาก
คือถ้าคลอดช้ากว่านี้ผมหนูถักเปียได้แล้วนะคะดิสนีย์ <laughs> คือผมเยอะมากจริงๆนะคะ
อะไรเขามีเขามีถึงให้เป็นแฮชแท็กแปดเมษายนคลอดวันคลอดแห่งชาติเหรอ
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยอ๋อพี่ขวัญบอกวันนี้ดีใครเกิดวันนี้ดี
ค่ะ ดี พี่นุ้ยก็เกิดวันที่ แปด เมษายนด้วยเอาล่ะ
แปดเมษายนเหมือนกันเออแต่ไม่ต้องนับปี
ค่ะ ขอบคุณข่าวจากสนุกดอทคอม
<laughs> ค่ะ
ด้วยนะคะ แขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะ พี่นุ้ยค่ะเป็นคุณผู้ชมคะ
ถูกต้อง
ดูคุยแซ่บโชว์แล้ว อย่าลืมกด Subscribe เตาง่อยแตนแตนอย่าลืมนะจ๊ะ กดด้วย